Warp Channel Aglaonema หรือแก้วกาญจนา เป็นสกุลของพืชไม้ประดับที่มีความสวยงามที่ใบ ได้ชื่อว่าเป็นราชาแห่งไม้ประดับ เป็นลำดับพืชที่มีมากกว่า 40 ชนิด ปัจจุบันมีการปรับปรุงพันธุ์เพื่อให้สีสันสวยงาม และจัดเป็นไม้มงคล มีการตั้งชื่อสายพันธุ์ภาษาไทยที่สื่อความหมายทางโชคลาภต่างๆ เช่นกวักมหามงคล บัลลังก์ทับทิม บัลลังก์ทอง และหยกกาญจนา และคลิปนี้ก็เป็นอโกลนีมาที่เป็นชื่ออัญมณี ส่วนจะมีอโกลนีมาต้นไหนกันบ้างนั้น ก็ตามไปรับฟังกันได้เลยครับ อันดับ 10 หยกกาญจนา ลักษณะจะเป็นไม้พุ่มขนาดเล็ก มีอายุหลายปี สูงประมาณ 50 เซนติเมตร มีถิ่นกำเนิดอยู่ในบริเวณเส้นศูนย์สูตรของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตั้งแต่อินเดียลงไปจนถึงมาเลเซีย หมู่เกาะในประเทศอินโดนีเซีย ลาว เวียดนาม และจีนตอนใต้ ใบเป็นใบเดี่ยวเรียงเวียนสลับค่อนข้างตั้งตรง แผ่นใบเป็นรูปขอบขนาน รูปไข่กลับ ปลายใบเรียวแหลม โคนสอบรูปลิ่ม ขอบใบเรียบหรือพลิ้วเป็นคลื่นห่างๆ ใบหนาคล้ายแผ่นหนัง เกลี้ยง ยาวประมาณ 32-35 เซนติเมตร กว้างประมาณ 12-14 เซนติเมตร ก้านใบกลมเป็นร่องสีขาว ลิ้นใบมีสีขาว แผ่กว้างไปตามความยาวของกาบใบ กาบใบมีสีขาว แผ่นใบมีสีเขียวเข้ม ขอบใบสีขาวตลอดความยาวใบ ก้านใบจนถึงโคนมีสีขาวถึงสีเขียวอ่อน เส้นกลางใบด้านหลังสีขาว เส้นกลางใบนูนเด่นชัดบริเวณโคน และค่อยๆเล็กลงจนสุดปลายใบ ราคาตามร้านค้าออนไลน์จะอยู่ที่ 139 บาท อันดับ 9 เพชรน้ำหนึ่ง ลักษณะจะเป็นไม้พุ่มขนาดเล็ก มีอายุหลายปี สูงประมาณ 15 เซนติเมตร เพชรน้ำหนึ่งเป็นหนึ่งในแก้วกาญจนา ประเภทลูกผสมโพธิสัตว์ และโพนำเงิน เป็นไม้ประดับที่มีความสวยงามที่ใบ ได้ชื่อว่าเป็นราชาแห่งไม้ประดับ สามารถวางประดับได้ทั้งในและนอกอาคาร ปัจจุบันมีการปรับปรุงพันธุ์เพื่อให้สีสันสวยงาม นิยมเลี้ยงเพื่อความสวยงาม และจัดเป็นไม้มงคล ใช้ใบประกอบการจัดดอกไม้ ได้รับความนิยมจากตลาดทั้งในและต่างประเทศ มีถิ่นกำเนิดอยู่ในเขตร้อนทั่วๆไป ตั้งแต่อินเดียลงไปจนถึงมาเลเซีย หมู่เกาะในประเทศอินโดนีเซีย ลาว เวียดนาม และจีนตอนใต้ สำหรับตามร้านค้าออนไลน์ราคาจะอยู่ที่ 150 บาท อันดับ 8 มังกรหยก ลักษณะจะเป็นไม้พุ่มขนาดเล็ก มีอายุหลายปี ใบจะค่อนข้างเรียบและเรียวตรง พื้นสีของใบจะเป็นสีเขียวแก่ และจะมีรอยแบบกัดสีที่อ่อนลง ทำให้มีทั้งสีเขียวเข้มและสีเขียวอ่อน หรือบางใบก็กัดสีจนเป็นเหมือนสีขาวอมเขียว ปะปนกันไปบนแผ่นใบ จนเกิดลวดลายที่สวยงาม และทำให้มองเห็นเส้นใบชัดเจนขึ้นอีก ส่วนของลำต้นหรือก้านใบ ยาวจนมาถึงเส้นกลางใบ จะมีสีชมพูตลอดทั้งเส้น และบริเวณขอบใบ ก็จะมีสีชมพูเป็นเส้นล้อมรอบเอาไว้อีกชั้นหนึ่ง สำหรับการซื้อขายมังกรหยกนั้น ยังไม่ค่อยพบเห็นตามร้านค้าออนไลน์ ส่วนคนที่ต้องการจะหามาปลูกจริงๆ คงต้องลองค้นหาตามร้านจำหน่ายต้นไม้ดูก่อนนะครับ ส่วนในแอปพลิเคชันที่มีจำหน่าย ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ราวๆ169 บาท อันดับ 7 มณีล้อมเพชร ลักษณะจะเป็นไม้พุ่มขนาดเล็ก มีอายุหลายปี เป็นต้นไม้ที่มีความหมายดี เป็นการให้แสงสว่าง ความสดใส ความรุ่งโรจน์ และความเจริญก้าวหน้า ลักษณะใบจะค่อนข้างเรียบและเรียวตรง พื้นสีของใบจะเป็นสีเขียวเข้ม แต่ก็จะมีรอยแบบกัดสีที่อ่อนลง ทำให้มีทั้งสีเขียวเข้มและสีเขียวอ่อน ปะปนกันไปบนแผ่นใบ จนเกิดลวดลายที่สวยงาม และทำให้มองเห็นเส้นใบชัดเจนขึ้นอีก ส่วนของลำต้นหรือก้านใบ ยาวจนมาถึงเส้นกลางใบ จะมีสีชมพูตลอดทั้งเส้น และบริเวณขอบใบ ก็จะมีสีชมพูเป็นเส้นล้อมรอบเอาไว้อีกชั้นหนึ่ง และจะแผ่เข้ามาที่กลางใบเล็กน้อย สำหรับตามร้านค้าออนไลน์ ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 89 บาท ไปจนถึง 199 บาท อันดับ 6 ประกายเพชร ลักษณะจะเป็นไม้พุ่มขนาดเล็ก มีอายุหลายปี ใบจะค่อนข้างกว้างและเรียวตรง รูปใบจะค่อนข้างสั้นหากเทียบกับอโกนิมาชนิดอื่นๆ พื้นสีของใบจะเป็นสีเขียวอ่อนๆ มีรอยด่างที่เป็นจุดเด่น มีสีชมพูอ่อนๆเกิดเป็นลวดลายที่สวยงาม และสีของรอยด่างนั้นก็จะเปลี่ยนสีของเส้นใบ ส่วนตั้งแต่ลำต้นหรือก้านใบ จะมีสีขาวอมชมพูอ่อนๆตลอดทั้งเส้น และเส้นกลางใบไปจนถึงเส้นใบ ก็จะมีสีชมพูชัดเจน บางใบก็จะเกิดการกัดสี หรือรอยด่างเป็นสีชมพูเข้มขึ้นได้เช่นกัน ซึ่งสีนั้นจะกินเนื้อที่แทบจะทั้งหมดของใบนั้นๆ สำหรับตามร้านค้าออนไลน์ ราคาจะอยู่ที่ราวๆ 250 บาท อันดับ 5 บัลลังก์ทับทิม ลักษณะจะเป็นไม้พุ่มขนาดเล็ก มีอายุหลายปี ใบจะค่อนข้างกว้างและเรียวตรง พื้นสีของใบจะเป็นสีเขียวเข้ม หรือเขียวแก่ และมีรอยกัดสีเป็นสีเขียวอ่อนประปราย หรือบางใบก็จะพบมากบริเวณกลางใบ บางใบก็อาจจะกระจายอยู่ทั่วทั้งใบ บางใบก็อาจจะไม่มีเลย และยังมีจุดสีชมพูกระจายอยู่ทั่วใบ เกิดเป็นลวดลายที่สวยงาม เส้นใบย่อยมีสีชมพูแบบเดียวกับลายจุด ส่วนตั้งแต่ลำต้นหรือก้านใบจะมีสีขาว ถัดมาเมื่อจะถึงใบก็จะเปลี่ยนเป็นสีชมพู ยาวขึ้นมาจนสุดเส้นกลางใบ มีสีชมพูที่ชัดเจน สำหรับตามร้านค้าออนไลน์ ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 100 บาทถึง 350 บาท อันดับ 4 อัญมณีขาว ลักษณะจะเป็นไม้พุ่มขนาดเล็ก มีอายุหลายปี ใบจะค่อนข้างกว้างและเรียวตรง แต่ก็ยาวพอสมส่วน ก้านใบจะมีขนาดที่ค่อนข้างเล็ก เมื่อเทียบกับขนาดของใบและก้านใบของอโกลนีมาชนิดอื่นๆ ก้านใบจะมีสีเขียวเข้ม และยาวไปจนตลอดทั้งก้าน พื้นใบนั้นจะมีสีเขียวเข้มเหมือนกับสีของก้านใบ เส้นกลางใบก็มีสีเขียว แต่จะดูอ่อนกว่าสีของพื้นใบ ลักษณะลวดลายของใบนั้นจะดูเป็นแบบกัดสี เป็นสีขาวอมเขียว หรือสีเขียวอ่อนๆเป็นจุดๆกระจายอยู่ทั่วทั้งใบ หรือรวมกันกลายเป็นรอยขนาดใหญ่ ลักษณะของลายนั้นจะคล้ายกับอโกลนีมาอัญมณีดำ แต่จะมีความแตกต่างกันที่สีเท่านั้นเอง สำหรับตามร้านค้าออนไลน์ ราคาเริ่มต้นก็จะอยู่ที่ราวๆ 89 บาท ไปจนถึง 500 บาท อันดับ 3 อัญมณีดำ สำหรับอโกลนีมาอัญมณีดำ หรือที่รู้จักกันในอีกชื่อหนึ่งก็คือ ต้นซับเจ้าสัว ลักษณะจะเป็นไม้พุ่มขนาดเล็ก มีอายุหลายปี ใบจะค่อนข้างกว้างและดูหนา แข็ง พื้นสีของใบจะเป็นสีแดงเข้ม ออกไปทางสีแดงหม่นๆ ถึงแม้ว่าจะได้ชื่อว่าอัญมณีดำ แต่สีของมันนั้นก็ไม่ได้เป็นสีดำตามชื่อของมันนะครับ บริเวณรอบขอบใบก็ยังมีสีเขียวเข้มล้อมรอบสีแดงเอาไว้ ก้านใบเองก็มีสีเขียว แต่สีแดงของพื้นใบนั้นจะค่อยๆเข้มขึ้นจนเริ่มทึบ บางจุดของใบก็กลายเป็นสีดำ แต่โดยส่วนใหญ่แล้วเนื้อที่ของผิวใบก็ยังเป็นสีแดงอยู่ ส่วนเส้นกลางใบก็ค่อนข้างเป็นสีที่เข้มกว่าผิวใบอยู่เล็กน้อย ซึ่งพอจะมองเห็นถึงความแตกต่างกันของสี สำหรับตามร้านค้าออนไลน์ ราคาเริ่มต้นก็จะอยู่ที่ราวๆ 289 บาท ไปจนถึง 632 บาท อันดับ 2 อัญมณีเงิน ลักษณะจะเป็นไม้พุ่มขนาดเล็ก มีอายุหลายปี ใบจะค่อนข้างยาวและชี้ตรงขึ้น ก้านใบนั้นจะเป็นสีเขียวเข้ม และยาวจนไปตลอดทั้งก้านใบ พื้นใบนั้นก็เป็นสีเขียวเข้มเหมือนกับก้านใบ เส้นกลางใบก็เป็นสีเขียว แต่จะดูอ่อนกว่าสีของพื้นใบเล็กน้อย ลักษณะลวดลายของใบนั้นจะดูเป็นแบบกัดสี เป็นสีขาวอมเขียวจุดๆกระจายอยู่ทั่วทั้งใบ ตั้งแต่ตรงเส้นกลางใบออกมาหาขอบใบ หรือรวมกันเป็นรอยขนาดใหญ่ แต่ก็จะยังไม่ถึงขอบใบ และยังเหลือพื้นใบสีเขียวล้อมรอบเอาไว้ ลักษณะของลายนั้นจะคล้ายกับอโกลนีมาอัญมณีขาว แต่จะแตกต่างกันที่รูปใบเท่านั้นเอง สำหรับตามร้านค้าออนไลน์ ราคาเริ่มต้นก็จะอยู่ที่ราวๆ300 บาท ไปจนถึง 675 บาท อันดับ 1 อัญมณีแดง ลักษณะจะเป็นไม้พุ่มขนาดเล็ก มีอายุหลายปี ใบจะค่อนข้างกว้างและเรียวตรง แต่ก็ยาวพอสมส่วน ก้านใบจะมีขนาดที่ค่อนข้างเล็ก เมื่อเทียบกับขนาดของใบและก้านใบของอโกลนีมาชนิดอื่นๆ ก้านใบจะมีสีเขียวเข้ม เมื่อใกล้กับใบก็จะมีสีชมพูปนอยู่บ้างเล็กน้อย พื้นใบนั้นจะมีสีเขียวเข้มเหมือนกับสีของก้านใบ แต่ก็ยังคงมีสีชมพูปนอยู่ ลักษณะลวดลายของใบนั้นจะดูเป็นแบบกัดสี เป็นจุดๆสีชมพูสดกระจายอยู่ทั่วทั้งใบ หรือรวมกันกลายเป็นรอยขนาดใหญ่ ซึ่งในบางใบก็กินเนื้อที่บนพื้นผิวของใบไปเกินครึ่งหนึ่งเลยทีเดียว สำหรับตามร้านค้าออนไลน์ ราคาเริ่มต้นก็จะอยู่ที่ราวๆ139 บาท ไปจนถึง 990 บาท